เล่าให้ฟังนิดนึงครับ หลังจากที่ได้รู้จัก Biography แล้วก็ได้ทบทวนหรือทำ Wellness Analysis มีอะไรที่คิดว่า มัน ให้ความรู้เกี่ยวกับเรา หรือว่าเราทำให้เรารู้เรื่องใดเพิ่มขึ้นมาบ้างครับ เล่าสั้นๆก็ได้อาจจะเป็นแค่ประสบการณ์ว่าหลังจากที่เราไปทบทวน ชีวประวัติของเรามาเนี่ยมัน ส่งผลหรือว่ามันทำให้เราตื่นรู้ในด้านใดนะครับ
ค่ะ จากที่กันเคยทำมานะคะ ตอนแรกก็งงๆอยู่ว่ามันช่วงชีวิตนี้เรา
ฮัลโหลฮัลโหล
อายุก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วค่ะ นึกไม่ค่อยออกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่พอมานั่งทำลองอยู่เงียบๆแล้วก็ ลองค่อยๆนึกอะค่ะ ไอ้ภาพที่มันค่อยๆผุดขึ้นมา มันก็อะไรที่เราจำได้ในช่วงวัยเนี่ย มันจะค่อยๆขึ้นมาค่ะ คือแรกๆเลยถ้าเราแบบพยายามที่จะนึกมันก็จะไม่ค่อย นึกไม่ออก แต่พอ นั่งอยู่เงียบๆแล้วก็ลองทำ มันก็จะนึก ขึ้นมาเป็นภาพที่ชัดเลยว่าช่วงอย่างช่วง ที่0 ถึง 7เนี่ยค่ะ ช่วงประมาณ 3-4 ขวบ จำภาพภาพหนึ่งได้ที่ว่า เราไปที่สวนกับพี่ชายกับพ่ออย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขามีสุมพวกเศษกิ่งไม้ไว้แล้วคือไฟมันดับแล้วมันก็จะเป็นขี้เถ้า ซึ่งเราเป็นเด็กอะตอนนั้นเราก็ไม่รู้เรื่องอะไร ก็เดินเข้าไปอยู่กลางกองไฟตรงนั้นนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกที่ว่า ได้ยินพี่ชายเขาตะโกนเรียกแล้วเขาก็เดินเขาวิ่งมาแล้วก็จำภาพได้แค่ว่าเขาแบกออกไปจากกองไฟที่เราเหยียบอยู่ และอีกช็อตหนึ่งที่จำได้ก็คือ ที่อยู่บ้านแล้วแล้วก็มี เพื่อนบ้านหรือพี่ๆน้องๆแถวๆนั้นเขาเอาขนมมาให้ค่ะ แล้วก็พยายามนึกว่าตอนนั้นเรารู้สึกเจ็บปวดอะไรไหม กับนึกไม่ออกว่าเอ๊ะเราเจ็บอะไร จำได้แต่ว่า มันสนุกแล้วมันมีความสุขที่เขาเอาขนมมาให้อ่ะ มันเป็นภาพที่นึกขึ้นมาได้ในช่วงนั้นนะคะ ก็เลยคิดว่าสิ่งนี้เนี่ยมันคือ มาใคร่ครวญดูตามที่คุณหมอให้ไล่เลียงดูว่า ทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันมีเหตุและผลนะคะ ว่าเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นมันทำให้เราเป็นคนที่คิดว่า เวลามีปัญหาหรืออะไรที่เกิดขึ้นมาเนี่ย มันไม่ได้มีด้านเดียวค่ะ มันยังมีความ อีกมุมหนึ่งที่เหมือนกับว่าปัญหาทุกอย่างมันก็มีทางแก้มันก็สนุกได้มันก็ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอ่ะเราก็คิดในแง่บวกไว้ มันก็มีทางแก้ของมัน ตลอด
ครับ
มันไม่ได้แย่อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ผมเท่าที่ผมทราบและได้คุยกันก็คือว่าต่อพี่กันก็ได้เป็นทำงานในแวดวง HR นะฮะเพราะฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสได้รับฟังปัญหาของ หลายๆคนหลายๆท่านถูกไหมฮะและด้วยมุมมองที่เราเคย
ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะเคยเจอความบาดเจ็บในอดีตแต่ว่าวิธีการที่พ่อแม่หรือคนรอบข้าง reaction หรือว่า ใช้มุมมองในการเยียวยาที่ดีมันทำให้ตอนที่เราโตมาเรามีความเชื่อมั่นอยู่เสมอใช่ไหมครับว่าต่อให้คนคนหนึ่งผิดพลาดไปเราก็ยังเชื่อมั่นว่ามันก็จะต้องมีด้านดีๆที่เราสามารถที่จะฟื้นฟูมันขึ้นมาได้ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะคือแต่ละวันเนี่ยยิ่งในยุคนี้พนักงานก็จะมาปรึกษาเยอะค่ะ
ครับผม ครับ
แต่สิ่งแรกที่เรานึกถึงก็คือว่า จะต้องให้กำลังใจเขาก่อน ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ยเมื่อมันมีสิ่งไม่ดีแล้วเดี๋ยวสิ่งดีมันก็ตามมาอะไรเงี้ย
ครับ
แม้กระทั่งเขาเจ็บป่วยเราก็จะคอยให้กำลังใจเขาตลอด ค่ะ
ครับผมนะแล้วก็พอดูเรื่องของความเจ็บป่วยหลายๆอย่างซึ่งอาจจะบอกเอ๊ะทำไมมันไม่มีคำตอบเช่นหลังจากแต่งงานแล้วมีเรื่องที่ต้องไปผ่าตัดเกี่ยวกับเรื่องของมดลูกถูกไหมครับนะถ้าเรามาดูเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นใน
ค่ะ
analysis ออกมาเป็นคนที่มีสัดส่วนผสมของEtheric phenotype ซึ่งเป็นธาตุดินนะคนที่มีธาตุดินเนี่ยก็จะมีแนวโน้มที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับเนื้องอกได้ง่ายอันนี้เป็นอันหนึ่งแต่เนื้องอกที่ไหนลองดูอินโฟกราฟิกนี้ก็ได้ครับนะก็จะบอกว่าตรงจุดอ่อนของร่างกายเนี่ยนะครับก็เป็นอุ้งเชิงกรานเพราะฉะนั้นเนี่ย
อ๋อค่ะ
ถามว่าหมอแปลกใจไหมหมอไม่ได้แปลกใจแต่ว่าด้วย การเราใส่อาหารการกินเรื่องการ ไลฟ์สไตล์ต่างๆมันก็จะบ่งบอกอยู่แล้วว่าแนวโน้มถ้าเราไม่มีสติเราไม่ได้ เข้าไปยับยั้งพฤติกรรมบางอย่างซึ่งเป็นความเคยชินโอกาสที่มันจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับอวัยวะนั้นๆมันก็จะมีนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูแลตัวเองแล้วก็ลงทุนกับชีวิตในภาคของการดูแลด้าน wellness หรือการ ดูแลสุขภาพนะฮะระยะยาวเราก็จะได้แข็งแรงสดชื่นสดใสไป ยาวๆนะครับ